หอมปากหอมคอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหาเวรคติ ธัมมจารีติติณ บัดนี้ <coughs> จะได้อธิบาย ในบุคคลผู้มีธรรมะ เขาได้รับความสุข ตั้งแต่เป็นมนุษย์จนตลอดถึงเทวดาถึงเมืองพรหม อันนี้แปลว่า ผู้ได้ธรรมะคุ้มครอง ผู้ได้ธรรมะรักษา ผู้ได้ธรรมะความสวย ผู้ได้ธรรมะความเป็นอยู่ บุคคลนี้ ไม่ได้ไปตกทุกข์ได้ยากประการใดๆ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของพวกเรา ไม่ได้ธรรมะ <coughs> ได้แต่บุญกุศล กับบาปอกุศล สองอย่างอยู่ในใจของพวกเรา เมื่อบาปกรรมแรงกล้าขึ้นมา ก็ชักจูงตัวของพวกเรา ให้ไปสู่นรก เมื่อบุญกุศลมันแรงกล้า ก็ชักจูงตัวของพวกเรา ให้ไปสู่สวรรค์ อันนี้เพิ่นเรียกว่า ตัวของเราที่ยังเป็นปุถุชน ยังไม่ทันมีธรรมะคุ้มครองในใจของตน จึงได้ขึ้นชื่อว่าตัวของเราเหมือนนอนคว่ำนอนหงาย ปีนไปปีนมาอยู่ตลอดเป็นนิจ อันนี้ได้แก่จิตของพวกเรา ที่ยังไม่ทันมีธรรมะคุ้มครอง ให้เราทุกคนจงคิดนึก ว่าในชีวิตวันเดียวนี้ หน้าที่ของพวกเราทุกๆคน มันจะไปทางไหน ให้เราคิดนึก ในตัวของเรา ตั้งแต่เราเป็นเด็กตลอดมาถึงกะละเราเป็นคนใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ อันเพิ่มความดีกับเพิ่มความชั่ว อะไรมันมากกว่ากัน ความดีไม่หายนะเพิ่มเข้าแล้ว ความชั่วไม่หายนะ เราทำมาแล้วตั้งแต่อเนกชาติก็ไม่มีการหายความดีความชั่ว ในตัวของพวกเราทุกคน จนกว่าบุคคล นั่นเขาทำความดีได้มาก ธรรมะที่คุ้มครองแล้วอันนั้นแปลว่า เขาชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆในใจความชั่วทั้งหลาย ไม่มีการที่จะรบกวนให้แก่จิตให้แก่ใจของเขา มีแต่ธรรมะคุ้มครองตลอดไปอันนั้นแปลว่าชัยชนะ ได้รับผลแล้ว ตัวของเราทุกคน <coughs> ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ในเวลาประเดี๋ยวนี้ เราอยู่ดีๆอยู่แล้ว เดี๋ยวก็คิดความชั่วขึ้นมาในใจทันที เดี๋ยวก็คิดความดีขึ้นมาในใจของตน อันนี้เพิ่นเรียกว่า เพิ่มความชั่วเพิ่มความดีให้แก่จิตของพวกเรา ธรรมดาจิตของพวกเราทุกๆคนที่ยังเป็นปุถุชน มันมีความดี มีอยู่ในใจของตน มีความชั่วในใจของตน บุคคลที่มาเกิดเป็นมนุษย์ประเดี๋ยวนี้ บุคคลทำไมยังไม่เหมือนกัน เพราะโดยเหตุประการใด คือความชั่วมันแรง ก็ต้องบันดลบันดาลตลอดการอยู่การกิน การรายได้รายจ่าย ตลอดถึงความคิดและความอ่าน ตลอดถึงสารีระร่างกาย เป็นพยาธิโรคา ตลอดถึงรูปร่างของตน เป็นน่าเกลียดไม่เป็นน่ารักของบุคคลทั้งหลาย อันนี้ด้วยเหตุประการใด อันนี้เพิ่นเรียกว่าความชั่วมันแรง มันบังคับบัญชา มันบันดลบันดาลอยู่ตลอด ในชีวิตของตนที่การเกิดมา บุคคลที่ รูปร่างเป็นน่ารัก รูปร่างเป็นน่ายินดีของบุคคลอื่น ทรัพย์สินเข้าของเงินทองการกินการอยู่การใช้การจ่าย และปัญญาความคิดความอ่าน ตลอดถึงการศึกษาวิชาความรู้วิทยาต่างๆทุกอย่าง แปลว่า เข้าใจได้ดี ฟังแล้วรู้จักภาวะ ฟังแล้วรู้จักเหตุผลประการใดๆอันนี้เพิ่นเรียกว่าคือบุญกุศล ของบุคคลผู้นั้นคุ้มครอง รักษาแรงกว่าบาปกรรม นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก เราทุกคนที่เป็นบุตุชนบัดเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของพวกเราจะไปนรก หน้าที่ของพวกเราจะไปสู่สวรรค์ บัดเดี๋ยวนี้ตัวเราทุกคนจะเพิ่มอะไรกันแล้ว จะเพิ่มบาปหรือจะเพิ่มบุญ คันเพิ่มบุญหน้าที่ของเราก็ต้องไปสู่สวรรค์ บุญตกแต่งเป็นรูปของเทพ บาปตกแต่งเป็นรูปของเปรตผี เพราะฉะนั้น เพิ่นจึงว่าอุปติกะ เปิดแปลว่าเกิดโดยสิ่งที่บันดาล ใจของเรา บาปบันดาลบุญบันดาลให้เป็นรูปเป็นร่างเกิดขึ้นทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ชีวิตที่เราเป็นมนุษย์วันเดียวนี้ จะเพิ่มบุญหรือจะเพิ่มบาป ให้ถามตัวเจ้าของ เป็นสัตว์ไม่รู้ภาวะใดๆทุกอย่างไม่แต่กลัวความตายกับอยากกินเท่านั้นเอง เป็นเปรตเป็นผีเสวยความทุกข์ตลอดกันไป เป็นเทวบุตรเป็นเทวดาเสวยผลความสุขล่าเริงตลอดกันไป เพราะฉะนั้น บุคคลผู้ที่ได้ธรรมะคุ้มครอง เขาบุญกุศลแรงกล้า รักษาไม่ให้จิตของเขานั่นเองวิตกวิจาร หรือว่าสะดุ้งหวาดเสียวหรือว่าฟุ้งซ่าน เพราะการใดๆใจตั้งอยู่ได้แล้ว ตั้งได้ที่สุดแท้ ใจไม่ได้เกี่ยวข้องกับสรีระร่างกาย ใจอยู่ส่วนใจ ร่างกายอยู่ส่วนร่างกาย ใจไม่ได้ไปยุ่งยากกับร่างกาย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ร่างกายอยู่พอร่างกายใจอยู่พอใจ มีความสุขความสบายอยู่ตลอดกันไป อันนั้นเพราะว่าธรรมะคุ้มครอง เมื่อใจตั้งได้นี้ได้ดีแล้ว ปัญญาก็เกิดขึ้น องค์ญาณก็เกิดขึ้น องค์มรรคผลก็เกิดขึ้น องค์ฌานก็เกิดขึ้น คำว่าองค์ฌานแปลว่าความสวยความสุข วิชาญาณ วิชาฌาน วิชาฌานแปลว่ารู้จักเหตุผล รู้จักเปรตรู้จักผีรู้จักเทวบุตรรู้จักเทวดา รู้จักนรกรู้จักสวรรค์ รู้จักบุญรู้จักบาป รู้จักความดีความชั่วของสัตว์ทั้งหลายในโลก อันนั้นเรียกว่าวิชาฌาน ปัญญาญาณ อันนั้นพอรู้จักเหตุผล อันที่ตัวของเรา อันที่จะพาไปเกิด หรือว่าบุญเกิดขึ้นอย่างไร บาปเกิดขึ้นอย่างไร อะไรพาให้เราเกิดในโลก พาให้เราท่องเที่ยวในโลกตลอดกันไป อันนั้นเรียกว่า ปัญญาญาณ รู้จักภาวะในการที่จะพาให้เราเกิดในโลกประการใดๆนี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ใจของเรา เพื่อนเปรียบอุปมาเหมือนเพชรพลอย ที่ยังไม่ได้ขัดเกลา มันยังไม่ทันได้เจียระไน ไล่กลากของมันออกไป มันก็ใสไม่สะอาดแต่ว่ามันใสมันมีอยู่แล้ว ความดีของมันหนึ่งความแข็งของมัน สองรัศมีของมันมีแต่ว่ามีสิ่งหุ้มห่อ เมื่อขัดเกลาเมื่อเจียระไนแล้วก็ใสสะอาด ไม่มีมลทินใดๆอันนั้นแปลว่า ของประดับที่สวยงาม นี่ให้เราคิดนึกว่าใจของพวกเราก็เหมือนกัน ที่เรายังไม่ได้ขัดเกลา ไล่กลากมันออก กลากมันคือตัวอะไร หนึ่งตัวความโกรธ สองตัวความโลภ สามตัวความหลง สี่ตัวความอยากได้ ห้าตัวร้องไห้ หกตัวความยินดีพอใจ ความโห่เราะ ความเพลิดเพลิน ความดิ้นรน ประการใดๆในโลก สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากที่ไหนก็เกิดจากใจนั่นเอง เพราะเราไม่ได้ชำระสิ่งเหล่านี้ ให้มันปลดเปลื้องออกหนีไปได้ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเรา ความโกรธก็มีความโลภก็มีความหลงก็มีความยินดีก็มีความร้องไห้ก็มีความหัวเราะก็มีความต้องการปรารถนาก็มีความดิ้นรนใดๆทุกอย่างในโลก เอาอยู่ตลอดเป็นนิจการ หาอยู่อย่างนี้ เอาอยู่อย่างนี้คิดอยู่อย่างนี้ อันนี้เพิ่นเรียกว่า สิ่งที่พาให้เราเกิดในโลก พาให้เราได้อยู่ในโลก อยู่ในโลกอันนี้โลกอันนี้มันมีอยู่สี่โลก หนึ่งพรหมโลก บุคคลผู้ทำจิตของตนเสวยความสุข ก็ตกไปเมืองพรหม สองผู้สะสมบุญกุศล บุญกุศลคุ้มครองบุคคลนั้นก็ไปสู่สวรรค์ สาม บุคคลผู้สะสมบาปกรรมความชั่ว ความชั่วใดๆทุกอย่างก็ดึงดูด ให้ตัวของเราไปสู่นรกไปเป็นเปรตเป็นผี ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานตลอดลงไปจนตกนรกอันนี้เพราะเป็นระดับของพวกเปรตทั้งหลาย จึงได้ขึ้นชื่อว่า โลกทั้งหลาย มีพรหมโลกเทวโลก มนุษย์โลกเปตโลกโลกทั้งสี่มีหน้าที่ ของสัตว์ทั้งหลาย เกิดอยู่อย่างนี้ไปอยู่อย่างนี้หมุนอยู่อย่างนี้ เว้นเสตพระอริยะเจ้าทั้งหลายผู้ไล่กลากออกไปหมดแล้ว ไม่มีอันสิ่งที่จะปรากฏในโลกต่อไป เหมือนกับข้าวสาร ข้าวสารนั่นข้าวเปลือกเปลือกมันออกนี้หมดแล้วกลากมันออกนี้หมดแล้ว ไม่งอกขึ้นอีกต่อไปข้าวสาร นี่ฉันได้ให้เราคิดนึกว่า ข้าวทั้งหลายคันถ้าเปลือกมันมีถูกฝนถูกน้ำก็งอกขึ้นทันที มันมีอยู่เชื่อพืชพันธุ์ของมันเกิดขึ้นได้ทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกๆคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ สิ่งที่จะพาให้เราเกิดในโลกเป็นอย่างนี้ เมื่อเวลาเราผิดพลาด ชีวิตนั้นก็แปลว่าไปนรก โดยเหตุใดจึงผิดพลาด การที่เราส่องเสพบุคคล พบปะบุคคลเขาดึงดูดให้ตัวเราทำความชั่ว ทางกายทางวาจาทางใจทางวัตถุเข้าของ ทางการสังคม กินอยู่ร่วมกันเป็นหมู่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีตลอดไปเพิ่นเรียกว่าอเสวนาจะพาลนัง อันนี้ให้เราคิดนึก ในสิ่งเหล่านี้โลกทั้งสีหน้าที่ของมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเป็นนิจ สัตว์ที่เป็นตัวใหญ่แล้ว เขาเคยเป็นมนุษย์กันทั้งนั้นแต่ความผิดพลาด ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราผู้เป็นมนุษย์บัดเดี๋ยวนี้ เรา จะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่วให้ถามตัวของเราตลอดไปเป็นนิจจึงจะรู้จักว่าตัวของเราบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ อยู่กับตัวของเราตัวเราเองต้องสอนตัวเราจะให้คนอื่นสอน มันยากนะให้คิดอ่านให้ดี อันผู้ที่จะละเว้นก็คือตัวของเรา ผู้ไม่ต้องการความทุกข์กับตัวของเรานั่นเอง นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกเราคืออะไรก็ใจของเรานั่นเอง ร่างกายอันนี้มันเป็นบ้านอยู่ของใจ ใจใช้ไปทางไหนมันก็ไปทางนั้น ขึ้นต้นไม้ที่สูงสูงมันก็ขึ้น ขึ้นภูเขาที่สูงเท่าไรมันก็ขึ้น ลงน้ำลึกเท่าไรมันก็ลงเดินทางไกลเท่าใดมันก็ไป บอกให้มันวิ่งมันก็วิ่งทันทีร่างกายตัวนี้ให้มันถือของหนักของเบาของเหม็นของหอมของสกปรกของสะอาด เพราะการใดๆร่างกายมันไม่ว่าอะไรมีแต่ใจนั่นบังคับให้ร่างกายอันนี้ ถือดังนั้นทำอยู่อย่างนั้นตลอดกันไปเพราะฉะนั้นร่างกายนี้มันเป็นพาหนะ เป็นของที่สำหรับใช้ให้เป็นบุญเกิดขึ้นใช้ให้เป็นบาปเกิดขึ้น บุญใจเป็นผู้ได้รับ บาปใจเป็นผู้ได้รับ ไร้ใช้ร่างกายอันนี้คันถ้าไม่มีร่างกายอันนี้ ไม่เกิดบุญไม่เกิดบาป ต้องเสวยอีกอันหนึ่ง สัมภเวสีล่องลอยตลอดไปเป็นนิจเพราะเรียกว่า ฉันมีวา มีสัญญาความคิดความอ่านแล้วในจิต แต่ไม่มีรูปร่างกายประการใด มันต้องล่องลอยอยู่จนตลอดเป็นนิจการ จักเท่าไรกี่ปีกี่เดือนกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านจะกี่ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านกับอะไรไม่รู้ กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์อีกต่อไป ขันเป็นมนุษย์แล้วกันเพิ่มความดีความชั่วเอาตนของตนหน้าที่ก็ต้องไปความสุขและความทุกข์ของตนตลอดไป ในชีวิตนี้ใจของเรามันคุ้มครอง ใจของเรามันผู้เอาร่างกายอันนี้ ทำการงานประการใดๆสิ่งที่จะเป็นบุญเป็นบาปประการใดๆได้ให้แก่ใจของเราตลอดกันไป ใจไม่เป็นตนเป็นตัวแต่เป็นของมีฤทธิ์บาปกรรมไม่เป็นตนเป็นตัวแต่เป็นของมีฤทธิ์บุญกุศลไม่เป็นตนเป็นตัวแต่เป็นของมีฤทธิ์ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกบุคคลผู้ทำจิตของตนให้สว่างไสว ไม่กังวลอะไรทุกอย่างจึงจะเห็นบุญเห็นบาปจึงจะเห็นความดีความชั่วของสัตว์ทั้งหลายในโลก นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกฝึกฝนตนของตนตลอดไปเถิด หน้าที่ของพวกเราอันจะเกิดในโลกต่อไปอันนี้จะกี่ภพจะกี่ชาติจนนับคณนาประมาณไว้ได้กว่าพวกเรา จะชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆพระอริยะเจ้าทั้งหลายที่ได้สำเร็จมรรคผลไปแล้วนั้น ในศาสนาพุทธเจ้าโคตมะของเราก็จนนับหลง ท่านเหล่านั้นประกอบความดีกันมาผ่านพุทธเจ้ามาแล้วจะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน ท่านจึงได้ชัยชนะเก็บเล็กผสมน้อยตลอดกันมาเป็นนิจ ไปนรกไปสวรรค์เดี๋ยวนี้พวกเราทุกคนก็หน้าที่ต้องไปนรกไปสวรรค์ หน้าที่ของพวกเราเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่จนตลอดเป็นนิจการ ตัวของเราก็ทำความดีไปเรื่อยๆก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะความดีรักษาบุญกุศลรักษาคุ้มครองให้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดามาเป็นมนุษย์ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนธัมโมหาเวรคติธรรมจารีแปลว่าบุคคลผู้ได้บุญกุศลแรงแล้วรักษา จิตของตน จิตนั้นมีธรรมะเกิดขึ้น จิตนั้นคือความสุขจิตนั้นคือรู้จักภาวะความดีชั่วประการใด จิตนั้นแปลว่าไม่ต้องการให้ความชั่วใดๆจิตนั้นรู้จักได้ว่าอันนี้เกิดความชั่วใดๆไม่เกี่ยวข้อง ไม่ยินดีไม่ต้องการไม่ทำไม่คิดนึกไม่ ทำประการใดๆมีแต่ละเว้นหนีไปมีแต่ความดีเกิดขึ้นหนึ่งบุญกุศลและธรรมะของตนเท่านั้นเองอันนั้นแปลว่าบุคคลผู้ธรรมะคุ้มครอง บุคคลผู้นั้นแปลว่าธรรมะเป็นที่อยู่ บุคคลนั้นแปลว่าธรรมะ เป็นที่เสวยอยู่ตลอดกันไป บุคคลนั้นไม่มีความทุกข์ต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงพินึกตัวของเราทุกคนบัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวความโกรธเกิดขึ้นเดี๋ยวความโลภเกิดขึ้นเดี๋ยวหัวเราะเกิดขึ้นเดี๋ยวความยินดีเกิดขึ้นเดี๋ยวก็เกิดทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเดี๋ยวก็เกิดความรักใคร่กันเกิดขึ้นตลอดเป็นนิจอันนี้คืออะไรกันแล้ว แปลว่า กากของจิต มันบันดลมันบันดาล มันให้เกิดอย่างนี้ตลอดไป จึงได้ขึ้นชื่อว่าเราเป็นปุถุชน หน้าที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นผี เป็นเทวดาเป็นไปเป็นมาในโลกนี่ให้เราทุกคนจงเพ่งนึกพยายามแก้ไข ตั้งใจของตนตลอดไปทุก ชาติ เราจึงจะเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ต่อไปภายข้างหน้าเพราะฉะนั้นที่อาตมาได้อธิบาย ในธัมโมหาเวรคติธรรมาจารี บุคคลผู้มีธรรมะคุ้มครองแล้วไม่ได้ตกไปในที่ชั่วประการใดๆเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนที่อาตมา ได้อธิบายมานี้ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน พิจารณาดูในใจของตนทุกคน จะได้เป็นผลของตนตลอดไปในชีวิตอีวังก็มีด้วยประกาศนี อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกาวนวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาอายุวันโนสุขังพลัง